ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็สืบเนื่องจากที่มีคำถามจากคนไข้หลายครั้งหรือแม้กระทั่งคนไข้ไม่ได้ถามหมอเองก็ ยังคงต้องอธิบายให้ฟังว่าสิ่งที่หมอกำลังจะฉีด มันคืออะไรแล้วก็มีผลเสียอย่างไรนะครับโดยหัวข้อก็คือว่าการฉีดสาร ยา steroid ครับบริเวณที่ปวดหรือที่มีการอักเสบโดยเฉพาะ เส้นเอ็นนะครับตรงบริเวณเส้นเอ็นต่างๆตามข้อนะครับ ทีนี้ก็โจทย์ของหมอก็คือว่าเวลาที่เราเนี่ยปวดข้อต่างๆนะครับปวดข้อเช่นบริเวณข้อนิ้วข้อเข่านะครับหรือข้อมืออะไรพวกนี้เนี่ยอยู่ๆก็อาจจะมีบางครั้งที่แพทย์เลือกที่จะฉีดยาตรงบริเวณที่ปวด นะครับก็คือที่คนก็พูดว่าปวดหรือเจ็บตรงไหนก็ให้ฉีดตรงนั้นอะไรทำนองนี้ ก็มีคำถามตามมาว่า ยาที่ฉีดเนี่ยมันคืออะไร แล้วระวังผลอะไรจากยา ที่ฉีดนั้นนะครับแล้วก็ ฉีดได้บ่อยขนาดไหนนะครับมีอันตรายไหมหลังจากฉีดแล้วเนี่ย จะมีข้อแทรกซ้อนอะไรอะไรประมาณนี้แล้วก็ทำงานได้เลยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วก็มีบริเวณที่เราสามารถที่จะ ฉีดยา ตรงที่เจ็บที่ปวดเนี่ยได้หลายจุดด้วยกันโดยเฉพาะอย่างเช่นว่านิ้วล็อกเนี่ยนะครับนะเราก็จะเจ็บตรงบริเวณตรงหัวกระดูกตรงนี้นะนูนๆเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นนานๆหรือมีข้อบ่งชี้หมอก็อาจจะพิจารณาฉีดยาให้ได้นะครับหรือว่าปวดบริเวณข้อมือตรงนี้ที่เราเรียกว่าเด็กกระแวงนะครับปวดบริเวณข้อศอกนะครับข้อศอกต่างๆหรือว่า ตรงบริเวณหน้าข้อเข่านะครับบริเวณหน้าข้อเข่า ก็คือประมาณแบบนี้นะครับหรือด้านในของข้อเข่าหรือตรงจุดเอ็นร้อยหวายนะครับหรือว่าเจ็บบริเวณที่ ส้นเท้าอะไรต่างๆเนี่ยเราก็มีวิธี อีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีการฉีดยาเฉพาะที่อันนี้ก็มีประโยชน์เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเห็นได้เลยว่ายาที่ฉีดที่หมอกำลังจะพูดถึงเนี่ยมันก็คือกลุ่มยา steroid นะครับแล้วก็ที่มีขนาดโดส ที่ต่ำๆไม่ได้มีอันตรายต่อสุขภาพนะครับอันนี้ยืนยันอาจจะต้องผสมยาชานะครับบางชนิด นะครับพวกยาชาที่ผสมลงไปเนี่ยโอกาสแพ้ก็น้อยอยู่แล้วแต่ว่า มันจะทำให้ลดการอักเสบได้ทันทีแล้วก็ตัวยาชาเนี่ย มันก็จะ ทำให้ไอ้เจ้า steroid ที่ผสมลงไปเนี่ยมันกระจายไปได้กว้างขวางขึ้นนะครับและยังพบอีกว่ายาชาที่เราผสมลงไปใน steroid ที่เราจะฉีดเนี่ยยังลดหรือสลายพังผืดที่จะเกิดขึ้นนะครับพังผืดเช่นว่าสมมติว่านิ้วล็อกเนี่ยมันก็เกิดพังผืดใช่ไหมครับก็ช่วยการสลายพังผืดได้ทำให้พังผืดเนี่ย มันนุ่มลงนะครับจริงๆแล้วเนี่ยขนาดของปริมาณของ steroid ที่หมอมักจะฉีดเนี่ยมันก็ใช้ปริมาณที่ ที่น้อยๆนะครับโดยแทบจะไม่มีข้อแทรกซ้อนอะไรเลยถ้าเรามีวิธีการฉีดที่ ถูกต้องนะครับหลังจากที่ฉีดแล้วเนี่ยก็อาจจะ ลดปวดลดบวมได้ค่อนข้างเร็วนะครับ นะแล้วก็ปกติแล้วเนี่ยสาร steroid พวกนี้ที่เราผสมลงไปในยาชาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นครับมันจะยับยั้งการอักเสบนะครับ ของร่างกายตรงจุดนั้นได้ทันทีคือมันจะได้ผลเฉพาะจุดที่เราเนี่ยฉีดโดยที่ไม่ได้มีผลตรงบริเวณอื่นนะครับ หลังจากที่ฉีดแล้วเนี่ยเขาก็อาจจะมีผิวที่มันด่างๆได้แล้วก็อาจจะ ไขมันก็อาจจะแฟบๆลงไปได้เช่นเดียวกันซึ่งการด่างก็คือการขาวนั่นแหละนะครับของบริเวณตำแหน่งที่เราฉีดเนี่ยมันก็จะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนั่นเองนะครับ มีข้อแนะนำอีกอันหนึ่งนะครับก่อนที่หมอจะข้ามไปเรื่องหัวข้ออื่นคือหลังจากที่เราฉีดยา ตรงที่อักเสบแล้วเนี่ยก็ให้ ลดกิจกรรมหนักๆสัก2สัปดาห์อะไรประมาณนี้นะครับ นะครับ ทีนี้ปกติแล้วเนี่ย เวลาที่หมอจะพิจารณาฉีดนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่หมอจะต้องบอกคนไข้เลยว่าหมอจะไม่ฉีดไปโดนเส้นเอ็นนะครับไม่ฉีดเข้าเส้นเอ็นแต่จะฉีดบริเวณรอบๆสมมติว่าอันนี้เป็นเอ็นเนี่ยหมอจะฉีดแค่บริเวณรอบๆนะครับ ตรงบริเวณเยื่อหุ้มเอ็น <coughs> คือไม่โดนเส้นเอ็นโดยตรงนะครับแล้วก็ อาจจะใช้ประสบการณ์หรือการใช้อัลตราซาวด์เนี่ยมันเป็นตัว นำทางหรือเป็นไกด์ว่าจะฉีดตรงนี้ตรงนี้อะไรทำนองนี้เพื่อความแม่นยำนะครับ สิ่งที่หมอจะต้องแนะนำนะครับว่ายานั้นคืออะไร นะครับแล้วก็หลังฉีดแล้วก็อาจจะมีอาการชาได้เพราะหมอต้องฉีดยา ชาผสมเข้าไป แต่ที่ต้องแนะนำคือลด หรือจำกัดกิจกรรมหรือกีฬาหนักๆสัก 2-3 วันนะครับหรือเป็นอาทิตย์ก็ได้หลังจากที่ฉีดเช่นนักกีฬาเราฉีดบริเวณข้อที่รับน้ำหนักเช่นข้อเข่าข้อเท้าอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะต้องคือข้อที่รับน้ำหนักมากๆเนี่ยก็อาจจะต้องลดกิจกรรมนั้นนับสัก 2-3 สัปดาห์ นั่นเองนะครับ ทีนี้ก็สิ่งที่ต้อง ระวังอย่างที่หมอบอกนะครับต้องเตือนก็คือว่าเราจะไม่ฉีดเข้าเส้นเอ็นไปโดยตรงนะครับแล้วก็ ในตำแหน่งเดียวกันสมมติว่าหมอฉีดตรงนี้นะครับตำแหน่งตรงนี้ บริเวณที่หมอฉีดแล้วเนี่ยในปีหนึ่งเนี่ยเขาไม่ให้ฉีดเกิน3ครั้งไม่ควรฉีดเกิน3ครั้งนะครับอันนี้ก็เป็นข้อแนะนำต่อแต่บริเวณอื่นเนี่ย ฉีดได้นะครับแล้วก็หมอจะต้องเตือนตัวเองว่าเราจะไม่ฉีดยาในกลุ่มพวกยาต้านการอักเสบหรือ steroid ที่ผสมยาชาเนี่ยเราจะไม่ฉีดเลยเมื่อมีการบาดเจ็บเฉียบพลันเช่นไปล้มมาแล้วปวดข้อแล้วเราฉีดยาตรงนี้เฉพาะที่อันนี้เราจะไม่ทำนะครับหรือบริเวณผิวหนังที่เราจะฉีดเนี่ยถ้ามันแดงๆมีการอักเสบอันนี้หมอก็จะไม่ฉีดเช่นเดียวกันนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจำเป็นที่จะต้องระวังเรื่องการฉีดพวกนี้ในผู้ป่วยที่เป็นรูมาตอยด์นะครับ ตรงข้อที่เราเจ็บๆตรงรูมาตอยด์เนี่ยเราพยายามจะไม่ฉีด เพราะว่ามันทำให้เอ็นเนี่ย มันเปื่อยยุ่ยง่ายนั่นเองนะครับ เพราะนั้นก็จะเห็นได้เลยว่าโดยข้อสรุปแล้วเนี่ยการฉีดยาแก้ปวดแก้อักเสบเฉพาะที่นะครับคำว่าเฉพาะที่คือถ้าหมอฉีดตรงใต้หนังเข่าเนี่ยมันก็จะได้ผลเฉพาะตรงนั้น แต่ว่าที่กลุ่มที่หมอพูดถึงนั้นไม่ได้ฉีดยาเข้าข้อนะครับ ไม่ใช่มันคนละตัวกันกับการฉีดยาเข้าข้อ ส่วนใหญ่ถ้าไม่มีอัลตราซาวด์มาไกด์แล้วเนี่ยเราจะฉีดยาเข้าใต้ผิวหนัง ซึ่งในระดับโดสที่เราใช้ของ steroid และยาชาเนี่ยไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะครับ แต่ก็ระวังเรื่องข้อแทรกซ้อนจากการฉีดที่ไม่ถูกต้องก็แล้วกันนะครับ อันนี้หวังว่าคงจะได้คำตอบสำหรับผู้ที่มีอาการปวดเส้นเอ็นปวดข้อแล้วก็จะพิจารณาให้หมอฉีดยาด้วยนะครับ